สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับวิชาการงานอาชีพนะคะ อยู่ที่บ้านเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ก็เป็นห่วงเนาะรักษาสุขภาพตัวเองดีๆนะคะไปเราไปเรียนรู้กันเล็กๆน้อยๆนะคะ ช่วงปิดนี้นะคะ คุณครูก็จะให้เด็กๆได้ทำงานที่ ผ่อนคลายความเครียดแล้วกันเนาะมาเราไปดูกันว่าเราจะทำอะไรกันนะคะ ดูจุดประสงค์ของเราก่อน เห็นอะไรไหมคะเห็นแล้วว่าเป็นอะไรคะ วิมีรูปนกเหมือน Angry Bird เลยนะคะ โดยวันนี้นะคะคุณครูจะให้เด็กๆประดิษฐ์ ประดิษฐ์คือการพับของเล่นของเล่นเอาไว้เล่นกับผู้ปกครองเล่นกับเพื่อนๆเล่นกับน้องๆนะคะ โดยเรามีตัวชี้วัดด้วยว่า บอกวิธีการและประโยชน์ของการทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวได้นะคะ ใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือในการทำงานอย่างเหมาะสมกับ งานและก็ประหยัดทำงานเพื่อช่วยเหลือตนเองและครอบครัวอย่างปลอดภัยนะคะ โดยมีจุดประสงค์ดังนี้ อธิบายขั้นตอนการพับกระดาษได้ แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้ แล้วก็ให้นักเรียนเห็นคุณค่าและประโยชน์ของการทำงานด้วยอะไรคะ ด้วยตนเอง อ้าวไปเลยดูต่อไปนะคะ แตนแตนแตนนี่ อันนี้เป็นงานที่ วันนี้นะคะเราจะดูอะไรนี่เห็นไหมคะ วิธีเท ZAC นะคะ ทำให้เป็นรูปสี่เหลี่ยม คุณครูก็จะตัดนะคะ เพื่อให้เด็กๆเพื่อจะได้ให้รูปสี่เหลี่ยมนะคะ ได้แล้วนะคะรูปสี่เหลี่ยมนะคะแต่ที่เหลืออย่าเพิ่งทิ้งนะคะ ดูสิวิธีการพับทำยังไงเอ่ยเด็กๆดูนะคะ เราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมคะเราพับให้มันเป็นมุมก่อนค่ะ มุมสามเหลี่ยมตรงนี้ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราได้แล้วนี่มีรอยเท่านี้เลยมีรอยเยอะแยะเลยค่ะคราวนี้พับเข้าตรงกลางนะคะ เด็กๆดูนะคะ นี่ เข้ามาสี่มุมเลยสี่มุมเลยนะคะโอเคค่ะ ได้อย่างนี้แล้วพลิกกลับพลิกฝั่งนี้อ้าว พับเมื่อกี้ข้างหลังใช่ไหมคะพับมาอีกสี่มุมค่ะ ดูภาพชัดไหมคะ เด็กดูนะคะ เห็นไหมคะเราเห็นด้านนี้แล้วใช่ไหมคะแล้วเราก็มีด้านนี้นะคะแล้วเรามาดูด้านนี้กันด้านนี้นะคะ เด็กเปิดเลยค่ะ เปิดมาหนึ่งปากหนึ่งปากนะคะดูนะคะ เปิดแค่ปากนี้นะคะ เปิดแค่ปากนี้นะคะ เปิดมาหนึ่งแล้วนะคะ เปิดมาหนึ่งเปิดมาหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวนะคะ หนึ่งเดียว ทำปากแล้วทำปากแล้วนะคะ เสร็จแล้วที่เหลือพับเลยค่ะ พับเลยค่ะ ดูนะคะ ดูนะคะเปิดปากเดียวนะคะเดี๋ยวทำให้ตรงก่อน ทำให้ตรงก่อน เปิดปากเดียว แล้วก็ที่เหลือพับกันเลยนะคะพับลงมาเลย เจอยัง เจอกันยัง เห็นไหมคะนี่เห็นไหมคะที่เหลือเปิดปากเดียวนะคะปากเดียว แล้วก็นี่ได้แล้วนะคะโอเคแล้วคราวนี้เราก็ต้องมาทำอะไรคะ ตานะคะโดยใช้กระดาษนี้นะคะกระดาษนี้ค่ะ เอาตากลมๆให้เท่ากันก็ต้องใช้วิธีการอะไรคะ พับครึ่ง ชิ้นเล็กๆก็พอนะคะตาไม่ต้องโตมากแต่ถ้าใครมีกระดาษสีใช้กระดาษสีได้นะคะ ตัวอย่างนะคะเอาตัวอย่างก่อน จริงๆใครมีกระดาษสีดำหรือสีอื่นนะคะก็สามารถใช้ได้นะคะสีดำนี่จะเหมือนสุดนะคะ Angry Bird ต้องเป็นสีดำใช่ไหมคะแต่พอดีคุณครูมีแค่สีตรงนี้ แล้วเราก็วาดระบายสี เห็นไหมระบายสีค่ะ คุณครูกำลังระบายสีนะคะ แล้วคุณครูอยากทำเป็นผู้หญิงค่ะ อุ๊ยน่ารักจริงๆเลย Angry Bird ตัวนี้เป็นผู้หญิงค่ะ <laughs> แล้วเราก็จะมาติดกาวนะคะ ติดกาวกันเลย เดี๋ยวนะคะ ติดกาวติดกาวตัวนี้ตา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  ตา อ้าวตัวนี้ เสร็จแล้ว ถ้าใครอยากให้มีคิ้วสามารถใส่คิ้วข้างบนได้นะคะให้เหมือนกับตัวนี้ เห็นไหมคะอุ๊ยตัวผู้ตัวเมีย
อ้าวจบแล้วนะคะ คิดว่าเด็กๆน่าจะทำได้นะคะโดยเราจะหาจากทำกระดาษที่เรามีที่บ้านหรือถ้าใครอยากให้สวยๆมีกระดาษสีก็เอากระดาษสีมาทำนะคะอย่าลืมว่างานนี้เป็นการตัดกระดาษแบบเป็น S เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือด้านเท่ากัน4ด้านนะคะ ยังไงแล้วให้เด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะสวยๆทำกี่ตัวก็ได้นะคะจะทำเป็นโมบายก็ได้นะคะแล้วก็ถ่ายภาพงานของหนูเนี่ยที่หนูทำด้วยตัวเองเนี่ย มาส่งคุณครูในไหนคะในไลน์กลุ่มของเรานะคะแล้วเดี๋ยวครูจะจัดเป็นอัลบั้มไว้ให้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตนเองแล้วก็ดูแลสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ปกครองค่ะสวัสดีนะคะ